คือเหมือนกับว่าหนูอะค่ะคบกับแฟนมาสามปี
อืม
แล้วก็เหมือนแฟนหนูอะค่ะก็จะเป็นแบบผู้ชายแบบผู้ชายจ๋าเลยนะคะแบบดิบๆแบบไม่ค่อยโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาอายุเท่าไหร่คะ
ไม่ค่อยเขาจะสามสิบแล้วค่ะ
จ้า
อืมอืม
อ๋อ
ก็ห่างกันหลายปีอยู่เหมือนกันแล้วก็เหมือนว่าตอนที่เขาเข้ามาจีบอะค่ะเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยก็คือเหมือนตอนที่เขาเราคุยกันแรกๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยเป็นตัวของตัวเองเลยนะไม่ต้องมีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยค่ะจะได้แบบคุยกันไปแล้วคือถ้าแบบเข้ากันได้ก็คือเข้ากันได้ถ้าเข้ากันไม่ได้จะได้แบบรู้ไปเลยไม่ต้องมาสร้างภาพไม่ต้องมามีการหมดโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนหนูอ่ะก็คือจะพยายามตลอดให้เขาแบบเพิ่ม
อืม ครับ
skill ความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบพยายามมาตลอด
อืม
อืม
แล้วคราวเนี้ยเหมือนเราอ่ะชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่เราก็แบบ
อือหือเพ้อหนักเลย
โอ้โห
มี moment แบบอยากให้เขา sweet บ้างแต่เราก็เข้าใจนะคะว่าในละครกับในชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอ่ะก็ค่อยๆแบบตะล่อมตะล่อมให้แฟนนะคะดูซีรีส์เกาหลีมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่ที่คบกันแรกๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาก็ไม่เคยสนใจเขาก็จะดูแบบซีรีส์ฝรั่งซีรีส์อะไรตามสไตล์เขาไม่เคยมาสนใจของเราเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่
อืม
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 ว่าเหมือนจนเรื่องของสหายผู้กองอะค่ะพี่
อืม
อืม
เขาอะแบบคนรอบตัวเขาดูแล้วเหมือนกับเขาก็แบบคิดว่าแบบทำไมมันถึงฮิตขนาดนั้นเขาก็เลยลองดูอะไรเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าแบบเขาอะติดหนักมากค่ะ
อืม
อืม
พอเขาแบบดูเรื่องนั้นนะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้จากนางเอกไม่สามารถแบบ
อืม
move on ได้จากซีรีส์เกาหลีเขาก็แบบไปดูเรื่องอื่นๆต่อไปดูเลขาคิมไปดู something in the rain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลขาคิม something in the rain peak มาก
เดี๋ยวมันเป็นละครผู้หญิงหมดเลยลูก
ใช่ ใช
อืม่
แล้วคือเหมือนพอเขาดูสหายผู้กองอะค่ะเขาก็แบบหมกมุ่นกับซีรีส์เกาหลีแล้วอะค่ะ
เออเออ
เออแล้วแล้วก็ดีนี่หมาย
แล้วคราวเนี้ย
ไม่
ถึงว่า
ใช่
คือคือเขาคิดว่าเขาเป็นผู้กองหรือคิดว่าได้เป็นยุนเซรี
ไม่ <laughs> คือเขาอะอยากให้หนูเป็นเหมือนนางเอกซึ่งหนูก็ทำไม่ได้ไง
อ๋ออยากให้เป็นอยากให้อยากให้เธอเป็นยุนเซร
เออ
เอีอเรา
ไม่ไม่เดี๋ยวนะ
เราเป็นได้แค่หัวหน้าราษฎร
อืม
ก็ฟังดูก็เหมือนเหมือนจะดีนะเพราะว่าถ้าถ้าแฟนผู้เราติดไปด้วยก็ก็ดูดีนี่
เออ
เออเขาจะเข้าใจเราไหม
ใช่จริงๆคือมันดีค่ะแต่ว่าคุยกันก็คือแค่ตื่นนอนแล้วก็ตอนสามทุ่มเพราะคือเวลาทำงานอ่ะจะแทบไม่ได้คุยกันเลยเพราะเหมือนกับต่างคนต่างทำงานคือแบบแล้วเราอ่ะเป็นคนนอนเร็วใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับว่าปกติก็คือคุยสามทุ่มถึงสี่ทุ่มวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนอนแต่กลายเป็นว่าพอเขาติดซีรีส์เกาหลีมากๆอะค่ะสามทุ่มอ่ะเขาก็ยังไม่หยุดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมมันต้องดูต่อไงนอนไม่ได้
ใช่พอเขาวิดีโอคอลกับหนูอะค่ะกลายเป็นว่าหนูรู้ว่าแบบหน้าเขาอยู่แบบในโทรศัพท์แต่จิตใจเขาไม่ได้อยู่กับหนูอะค่ะ
เออเข้าใจเข้าใจ
ชิบหายยังไงดีวะเนี่ย
ใช่
เออว่ะ
แล้วทีนี้เขาก็ติดหนักมากค่ะแล้วเหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าแบบหรือว่าเราจะพูดกับเขาคือแต่เราก็ไม่กล้าพูดอะค่ะเพราะเราอะสามปีที่ผ่านมาเราเป็นคนตะล่อมให้เขาแบบให้เขาติดเองแล้วตอนนี้แบบหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
อืม
ค่ะ
อืมปาล์มแต่หนูรู้ใช่ไหมว่าเขาเขาก็รักหนูใช่ไหมมันทำให้หนูรู้สึกได้อยู่ไหมว่าเขารักเรา
หนูรู้ว่าแบบเอ้ยเขาแบบมีความที่จะอยากทำอะไรดีๆให้เรามากขึ้นแต่กลายเป็นว่า
อืม
แต่กลายเป็นว่าเหมือนช่วงเวลาที่ได้คุยกันนะคะมันน้อยลงก็คือเนี่ยค่ะเราจะไปคุยกับแฟนยังไงดีเพราะว่าแบบ ถ้าเราไปพูดมากไปเลยเหมือนเราไปว่าเขาเลยมันก็หนูก็ไม่ได้อยากว่าค่ะแต่หนูอะรู้สึกว่าเราคุยกันน้อยลงปกติคุยน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติก็ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวอยู่แล้วแต่อันนี้ก็น้อยลงไปอีกอะ
อ่า
เออเออ
ค่ะ
อืม
จริงๆเรื่องเนี้ยอ่าพี่เคยได้ยินลักษณะคล้ายๆอย่างนี้มาแต่ว่ากลับกันจะเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกม
อือหือ
แล้วก็ฝึกให้แฟนผู้หญิงเนี่ยเล่นด้วย
ปรากฏ
ไปไปมาๆแม่งซื้อคอมเองประกอบคอมเองแล้วก็
ค่ะ
stream แซงแซงผัวไปเลย แล้วก็แล้วแล้วก็เสียแฟนคนนั้นไปตลอดกาลให้กับวงการเกม
เออ
อันนี้นี่หนู
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จะต้องเสียแฟนไปเลยเหรอคะ
คือจะบอกว่าบางทีเราก็พลาดอย่างเงี้ยแหละปาล์มคือไปชี้โพรงให้กระรอกไงแล้วคราวนี้กระรอกมันไม่ออกจากโพรงละ คือมันมีความสุขอยู่ในซีรีส์เกาหลีแสดงว่าหนูกับเอ้ยไม่ใช่ปาล์มกับเขายังไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันถูกไหมครับยังแยกแยกบ้านแยกห้องกันอยู่ใช่
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ปกติอ่ะจะเจอกันแค่อาทิตย์ละวันนะคะแล้วก็จะคุยกันส่วนใหญ่จะคุยกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูโอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้มาตลอดสามปี
ไหม ถ้าพี่เป็นปาล์มพี่ก็คงจะนอนก่ายหน้าผากตัวเองว่ากูพลาดจริงๆว่ะไม่น่าแนะนำให้มันรู้จักกับซีรีส์เกาหลีเลยซึ่งอ่ะจะพยายามหาความหวังให้กับปาล์มแล้วกันนะมันยังมีวันจบเว้ยคือ
ที่แต่เขาเปลี่ยนเรื่องดูอะค่ะ
จบค่ะ
แต่ว่าซีรีส์เกาหลีที่ที่มันแบบเข้มข้นมากๆเกรด A ที่เขาติดติดกันมันก็มีอยู่สามสี่ห้าเรื่องแถวๆเนี้ย
ไม่จริงมันผลิตมาเรื่อย
มึงแล้วย้อนดูเก่าๆก็ได้
ๆไม่แล้วฉันพูดเลยนะล่าสุดนะอย่าไปเปิด A World of Marriage Couple เลยนะ
อุ้ย
ติดแบบงอมแงมเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมีไล่ล่าอะไรอีกอะแอคชั่นอะที่เขา
พี่หนูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เออ
อีแทวอน
อาต่อ
Itaewon Class ดูยัง
โอ้ย Itaewon คือดี
อีแต่วอนก็ดี
เขาดูไปแล
มาก
มากเอ้อ
ว
อืม
เอ่อปาล์มครับเอ่อทำใจครับแล้วก็หวังได้เพียงอย่างเดียวว่าถ้าเขาว่างจากซีรีส์เกาหลีแล้วคนคนนั้นยังเป็นเราอยู่ก็โอเคอะพี่พี่รู้สึกแค่นี้นะ
ใช่
ถูก
ค่ะอ๋อ
คือคือถ้าเขาเขาไม่ได้ไปอยู่กับใครที่ไหนเขาก็แค่ดูซีรีส์เกาหลีแล้วพอเขาว่างจากเกาหลีแล้วมีเราเราเป็นเบอร์สองก็ได้วันเนี้ยไม่เป็นไรหรอก
ได้นะ
แล้วก็นับวันรอที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
อืม
อืม
วันนั้นที่เราจะได้นั่งโซฟาด้วยกันห่มผ้ากันเปิดแอร์เย็นๆหรือเปิดพัดลมฉ่ำๆแล้วก็นั่งดูซีรีส์เกาหลีด้วยกันเอาขาเขี่ยกันกินขนมด้วยกันวันนั้นมันต้องมาถึง วันนี้ก็ขอแค่ให้เขาไปมีความสุขแล้วเราก็อดทน เมื่อเขาว่างเขาก็คุยกับเรา
อืม
นี่จะบอกว่าการที่เขายังดูซีรีส์เกาหลีแล้ววิดีโอคอลไปด้วยเนี่ยเฮ้ยมันคือ
ไม่ค่ะเขาไม่ได้วิดีโอคอลกับหนูอะค่ะ
ฮะ แต่
เหมือนจบแล้วถึงมาวิดีโอ
อ๋อ โอเค มันก็ยังมีโทรกันไงคือพี่จะบอกโหถ้าเขาดูอยู่แล้วเขาวิดีโอคอลไปด้วยเนี่ยเขารักปาล์มมากเลยนะ
อืม
เป็นพี่พี่จะด่าให้นะเพราะว่าขอดูให้จบก่อนได้ไหมแป๊บนึง
เออยุ่ง
หรือไม่งั้นมันก็ต้อง pause ก่อนเพื่อคุยกับแฟนให้เสร็จอ่ะมันไม่มีทางควบกันไปได้จงย้อนไปฟังเรื่องที่แล้วแล้วเทียบกับผู้ของเราปาล์มจะค้นพบว่าผู้ของเราประเสริฐนักช่างเป็นผู้ชายที่คู่ควรให้ปาล์มเทิดทูนและบูชาและปล่อยให้มันไปดูซีรีส์เกาหลีเถอะ
อ๋อ อืม ค่ะ โหนี่หนูรู้สึกว่าหนูต้องรักหนูรักแฟนมากขึ้นเลยค่ะพี่
เพราะ ถูกต้องถ้าปาล์มได้ยินเรื่องสายที่แล้วปาล์มจะรู้ว่า
ใช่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 
ผู้ชายกูดีมากเลยมึง <laughs> แค่นั้นเองเพราะพี่ก็ไม่ดูเกาหลีด้วยพี่ก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบไม่มีทางแก้อะไรมากมายนอกจากอดทน
อืม
วันนี้โทรไปหาเขาแล้วพูดว่า
เฮ้ย
รีจงกอกเอ
เฮ้ยเฮ้ยพูดเกาหลีใส่เลยเหรอ
คุณเซริโอ ทำไมไม่ดูกับเราเลยเนาะให้พูดเป็นภาษาสำเนียงเกาหลีใส่เขาแล้วก็อสอแสทำตัวเหมือนยุนเซรีแล้วก็พูดกับเขาบอกว่าให้ดูซีรีส์เนาะเป็นเวลาหน่อยสิ
อันนี้คือใส่
แล้วก็คุย
เป็นเป็นสำเนียง
สำเนียงเกาหลีไปด้วย
ใส่สำเนียงเกาหลีแล้วก็คุยกับเขาหน่อย
เกาหลี
แต่ไม่ต้องไป
ได้ไหมนะวี
แต่ยังพูดไทยอยู่นะนะ
แต่พูดไทยแต่เป็นสำเนียงเกาหลีเราให้เรียกเขาคำว่าวีจองยอกทุกประโยคเราให้เรียกตัวเองว่ายุนเซรี
ผลนี้ผลยังไงผลที่ได้จะเป็นไง
ผลที่ได้เนี่ยมันจะดูน่ารักคิกคุกุ๊กกิ๊กเพราะเขาก็อินอยู่กับซีรีส์เกาหลีไง
อ๋อแล้วเขาก็จะรักเรา
ใช่ นาโซ อันยา สรังเฮ อย่างเงี้ยให้พูดอย่างเงี้ยกับเขาไปก่อนตอนนี้ดีไหมมีความเป็นไปได้ไหมปาล์มเขาดูเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้
ได้ค่ะ เขาเพิ่งดูเออตอนนี้ something in the rain อะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาอ่ะมาแนะนำให้หนูดูแล้วหนูก็บอกว่าให้
Some Something in the Rain ก็คือนางเอกคนเดียวกันกับยุนเซร
นางเอกคนเดียวกันี ใช่ค่ะเขาบอกว่าทำไมเราเขาแนะนำให้เราดูแล้วทำไมเราถึงไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกันเอาอย่างนี้
ใช่
เราดูไปพร้อมเขาเลยแล้วก็ลองตกลงกันว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะดูถึง
อืม
วันนี้ อีพี
อีพี เออวันนี้
ไหนเออเออ
อี พีไหนอี พี ไหนแล้วมาคุยกันเป็นเวล่ำเวลา
เฮ้ยไอประเด็นนี้จริงนะการที่เขาบอกว่า
ค่ะ
จริงๆ
ทำไมมาชวนแล้วทำไมถึงตอนนี้ไม่ดูเองล่ะ
ถูก
เขาเฟลนะเนี่ยตอนเนี้ย
คืออย่างนี้ชีวิตคู่เราอะครับ เรากับแฟนเองบางทีก็มีปัญหา ทะเลาะกันบ่อยมากเรื่องของการดูไม่ดูอะไรแต่พอมันได้ดูด้วยกันแล้วอะเชื่อป่ะ
จริงเหรอ เป็นไง
มันเหมือนมีอะไรมาเติมพลังความรักเลยอะเพราะมันมีความสนใจเดียวกันในการที่จะมาแชร์เธอยังไงฉันยังไงแล้วพอมันมี
อืม เดียวกัน อืม
joy moment ร่วมกันนะครับมันจะมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มันแบบ ใช้คำว่า spark joy ขึ้นมา
อืมมีความสุขกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมันจะทำให้ใช่ มันจะทำให้เราอะน่ารักกุกกิ๊กขึ้นมาได้อีก step หนึ่ง
รักเราไม่เก่าเลย
ถูกต้องถัดจากซีรีส์ก็เป็นปาล์มแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าวันหนึ่งเขาดูซีรีส์จบแล้วเขาไปโทรหาเพื่อนมึงสนุกชิบหาย
โอ้ย
อ้าวแล้วปาล์มไปไหนแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวว่ากันแต่ยังไม่ถึงจุดนั้น
เออ เออเออเออ
ค่ะ
อันนั้นเซ
โอเค
วีจองยองจี ยุนเซรีนาซารังเฮอย่างงี้เข้าใจไหม
ได้เ ข้าใจ
joy moment ไปกับเขา joy moment ไปกับเขา
อืม
เขาว่าไม่ได้ติด
ได้เดี๋ยวไปถามเขาเลยว่าอี
เขาเออ
พี ไหนเลย
อี พี ไหนแล้วแล้วเราก็ดู
ดักเลยดูดักเลย
แล้วถ้าอยากรู้อะไรเรื่อง something in the rain inbox มาหาฉัน
อ๋อถ้าอยากมีประเด็นคุยอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันก็ดู
ก็คำแนะนำของพี่ใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้
เฮ้ย เฮ้ยสนุกแล้วสนุกแล้ว
ในเมื่อเขาสนใจเรื่องอะไรอยู่ เช่นเขาดูอีเทวอนใช่ไหม เราก็ทำตัวเป็นโซอีซอร์ไง
ค่ะ
ยังไงอ่ะ
ที่ทำผมปลายสีทอง
อ๋อทำตามเลยเหรอ
แล้วก็ไปทำผมสมมุติว่าตอนนี้เขาดูเรื่อง
เออ
Kingdom อยู่เราก็แต่งตัวเป็นซอมบี้เลย
อ๋อ
อินเทรนด์กับเธอตลอดว่าเฮ้ย ฉันเป็นคนที่เธอตามหานะ
เออ
แล้วเขาจะรู้สึกอยากเจอแล้วอยากเจอเราอยากเจอเรา
ค่ะ
สมมติเขาดู Kingdom อยู่แล้วแต่งตัวเป็นซอมบี้ไปเลยแล้วก็เดินแอะแอะแอะ เธอฉันมาแล้ว เรื่องปัญหาของปาล์มอ่ะมันยังไม่ใช่หนักสำหรับชีวิตคู่มันเป็นแค่ไลฟ์
อืม
ค่ะ
สไตล์ที่แตกต่าง
ใช
ใช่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 
กัน ฉะนั้นมันปรับ
่
ค่ะ
ได้ใครสักคนยอมรับไลฟ์สไตล์ของอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็พอ
ค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้ารู้สึกว่าความห่างเหินมันมากเกินไปเนี่ยแยบได้ค่ะแต่ให้มาในลักษณะตลกไม่ไม่ถึงกับซีเรียสจริงจังไม่งั้น
ได้ อืม
เออจริง
ผู้ชายจะจะถูกมองว่าเธอกำลังพลากสิ่งที่เป็นความสุขของเขาออกไปจากกัน
แล้วเธอเป็นคนแนะนำให้ดูเองด้วยนะ
เออ
เออ
จะมาโทษได้ยังไงอ่ะ
อาจจะทำตลกตลกโอ๊ยอะไรก็ซีรีส์นี่ฉันเป็นที่สองลองซีรีส์เหรอ
เอออะไรอย่างนั้น
คือทำตลกไปเราอย่าเป็นคนกำหนดว่าสามทุ่มต้องคุยกันนะเพราะว่าถ้าเกิดอารมณ์คนอยากดูซีรีส์อ่ะมันกำหนดไม่ได้หรอกพอมันอยากดูปุ๊บมันก็จะดูถูกไหมแล้ว
อืม อืม
อืม
ถ้าเกิดเราไปกำหนดช่วงเวลาเขาอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกอึดอัดในการคุยกับเราอยากจะรีบ
ค่ะ
อืม
คุยแล้วรีบวาง
อืม
ให้เขาโทรหาเราเมื่อเขาอยากจะคุยเราเองก็จะรู้สึกดีด้วยว่าเอ้ยโมเมนต์นี้เขาอยากคุยกับเรา
อืม
ค่ะแต่ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูมีไอเดียมากๆแล้วค่ะหนูอาจจะต้องรอถึงวัน
วิจงยอกเชียสุนคำสมิดา
ที่ ใช่ หนูอาจจะแบบ ไม่แน่เขาอาจจะฟังอย่างนี้หนูแล้วเขาอาจจะเลิกดูไปเลยก็ได้
เออ เฮ้ยหรือ
ยากยาก
อาจจะ
ไม่เขาอาจจะเลิกกับป้า ตั้งหน้าตั้งตาดูซีรีส์ เธอเธอทำอย่างนี้สิถ้าเขาดูเรื่องอะไรอยู่เงี้ยในซีรีส์เกาหลีมันจะมีเรื่องเมนูอาหาร
เอออะไรต
อย่าง Itaewon Class
ทำให้กิน
่าง
ใช่ไหมเธอก็ทำ
อืมอืม
ๆซุปเต้าหู้
ซุปกิมจิเต้าหู้
เออซุปกิมจิ
อะไรอย่างเงี้ย
อยากกินหิว
ค่ะหนูจะขอขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยค่ะคือรายการเนี้ยเป็นความสุขเป็นความรู้เป็นทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตของหนู
โอ้โห
ที่หนูมีความสุขมากแล้วก็เหมือนเราได้อะไรจากรายการนี้ด้วยจริงๆหนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณม
เลยครับ
นะหนู
าก
นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พวกพี่ยังแบบยังมีความสุขกับการจัดรายการนี้
หนูเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากคำพูดไม่กี่ประโยคแต่มัน
ใช่
ใช่
ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
จริง
มันคืองานเดียวที่พี่ได้ทำอะไรให้คนอื่นน่ะพี่รู้สึกแบบนี้นะแล้วก็ดีใจที่ได้ยินจากหนูแบบนี้
อืม ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณนะ
เช่นกันนะคะ
ค่ะขอบคุณนะ
อืม
จ้
คะ
สวัสดีค่ะ
าบายบายจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะฝากบอกแฟนด้วยว่าถ้าเกิดจบ something in the rain แล้วให้ไปดู A World of Marriage Couple
เอาเนี่ยให้ไปอีกชื่อแล้วนี่เขาก็ยังมีปัญหาครอบครัวกันอยู่เนี่ย
แกสนุกแบบ
หรอหนัง
สมมติ
มีไอ้นี่อะไรอ๋อวากาบอนที่เขาว่าโหมัน
รักหรอ เวกา
อ่ะ
แอคชั่นเออ
บอน
วะวากาบอลก็ดี
ใช่ไหม
หรอหรอ
แต่แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบ มีน้อยมีหลวงนะ
อ๋อมีน้อง
อ่ะ World of Marriage Couple
ดูแล้วจะเป็น
อันดับสามของเกาหลีตอนนี้เรตติ้ง
ดูแล้วกูก็ขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นป่ะเออดูแล้วมีปัญหาครอบครัวป่ะ
แก ดูดูอยู่หรือเปล่าโอ้
โอ้โหตบตบ
ย แกดู
มึงทุกวันนี้อารมณ์กูก็ไม่ลงแล้วนะ
แกถ้าแกดูแล้วแกหืมแล้วแกจะมาขอบคุณฉันสนุกแบบ
เหรอ เออเออเออเดี๋ยว
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ